ครับผมสวัสดีครับวันนี้พอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลี ชาแนล วันนี้มานาลี ชาแนลพาออกมาตกปลาช่อนนะครับเนาะ เป็นหมายของน้ำธรรมชาติก็ครับผม ก็วันนี้ ออกมา ค่ำแน่ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาหาโมงครึ่งแล้วเนาะครับเนาะ แต่ก็ถือว่าแดดดีครับหลังจากที่ฝนตกมาหลายมื้อครับผม นะครับ แต่วันนี้ออกมาบ่รู้ว่าจะหมานบ่หมานนะครับเนาะเดี๋ยวมาลองตกปลาเบิ่งก่อนครับผม ตอนนี้ก็นะครับ พามาเบิ่งวิวบรรยากาศ ธรรมชาติไต้หวันนะครับเนาะก็จะเป็นนาเขานาบัวครับผม นี่ครับผม นาบัวงามๆเลยครับ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศดีดีครับผม ครับ เดี๋ยวใดก็มาติดตามรับชมผลงานนำกันนะครับเนาะว่ามันจะมาประมาณครับผม ท่านใดก็ฝาก ติดตามฝากกด ซับสไครบ์ ให้ช่องมานาลี ชาแนลนะครับเนาะเพื่อ เป็นกำลังใจจะได้ให้คลิปดีๆต่อๆไปครับผม นะครับเดี๋ยวผมถ่ายภาพบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวจังใดมาติดตามรับชมผลงานกันครับ ครับผม บรรยากาศหน้าเขานะครับเนาะตอนนี้ดวงอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วครับผม นี่ครับ เห็นนาบัวงามๆครับผมนี่ครับบรรยากาศ นาบัวนี่ไต้หวันนะครับเนาะอันนี้ครับดอกบัวงามๆเลยครับ นี่ครับบรรยากาศสุดยอด นะครับเนาะ งามอีหลีครับผมเป็นทุ่งใหญ่แล้วครับ เป็นไร่นาไร่หนึ่งแล้วครับนี่ ครับผม โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวได้ไปติดตามรับชมผลงานตกปลากันครับผม เดี๋ยวจะย่างไปทางนี้ก่อนนะครับเนาะว่าจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวค่อยย่างมาทางหลังครับ บรรยากาศ ครับผมเดี๋ยวลองตีเบื้องไม้นี่ก่อนนะครับเนาะ ครับผมสำหรับ อุปกรณ์ที่ใช้มื้อนี้นะครับเนาะก็จะเป็นรอก ไดว่าทัสุล่าครับผม รอก แปดจุดหนึ่ง ครับผมสำหรับคันก็นี่ก็จะเป็นคันของ อัลฟาแท็กเกิลนะครับเนาะ ไซพี่เบอร์สองครับผม สำหรับเหยื่อที่ใส่มื้อนี้ผมจะลองใส่เป็นกบทรายบางก่อนนะครับเนาะ ครับผม เดี๋ยวลองใส่เป็นกบทรายบางก่อนนะครับผมว่าจะได้ตัวบ่ได้ตัวเดี๋ยวใดก็มาติดตามรับชมผลงานกันนะครับเนาะ เดี๋ยวใดครับบ่มีตัว ก็จะลองเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆครับผม ไปครับ ปลาตกใจครับผม อยู่แล้วครับผม อยู่แล้ว นี่แหละครับผม สุดยอดครับผม ปลาช่อนตัวแรกของเราใส่ปอกๆเลยครับ สามสี่ขีดแล้วจะได้โอเค มาแล้วครับแต้มแรกของเราวันนี้ สุดยอดครับผม ไส้นี่ก็อยู่ประมาณ ห้าหกขีดได้ครับผมนี่ครับผม ใส่สวยๆเลยครับผมสุดยอดครับ นี่ครับผมกบใส่ สภาพมุน ย่อยยับนะครับผม พันประสบการณ์พันสมรภูมิมาโชกชนเลยครับผม นะครับผมเดี๋ยวปลดปากก่อนนะครับเนาะนะครับผมสุดยอด ครับผม ได้มาเต็มหนึ่งแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะลองเก็บปลาไว้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวตั้งแต่เขามา ปล่อยกันทีหลังครับผม ครับแต้มแรกมันๆครับผมสุดยอดครับ ไม่โตครับไม่โต โอ้ลูกคอกนะครับ ลูกคอกหน่อย โอ้มีปลาอะไรครับผม ปลาน้ำ ปลาอยู่ขอบฝั่งครับผม ปลาขึ้นหลายครับผม นี่มีลูกคอกนี่ครับ ปลาอยู่ตรง ปลาอยู่ตรงมุมนี้นะครับเนาะน้อยๆนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะลองหยอดลงไปเบิ่งนะครับเนาะว่าจะได้ตัวบ่ครับ อืมปลา อุ๊ย ปลากัดครับผม วัดบุยู เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวลองจับดู สุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวมองนั่นนะครับ ครับผม ปลาอยู่ในร่มหน่อยๆนะครับผม สิตี วัดบุยูครับผมกัดบ่เข้าปาก เดี๋ยวผมเบิ่งใหม่ โอ้ยไก่บ่แตกครับผม เดี๋ยวลองตีดู ตกใจไปแล้วบ่ครับ ปลาน่าจะตกใจแล้วครับผม โอ้ยหลุดครับผม โอ้ยปลากัดวัดหลุดครับผม กระโดดน้ำหนีเลยครับผม ปลาตกใจก่อนครับผม โอ้ยเสียดายนะครับ ว่าจะได้เตรียมเพิ่มมาสั่น ปลากำลังเห่าครับปลาหลังฝนนะครับเนาะ ฝนตกเหลียวไหมครับผม ครับผม เราจะลองเปลี่ยนมาใส่กบของไต้หวันบ้างแล้วครับเนาะ ก็จะเป็นเหยื่อกบมีใบพัดทั้งหน้าครับผม แต่จะอย่างใดก็มารอรับชมผลงานกันครับว่ามันสิได้ตัวบ่ได้ตัวครับผม โอ้ปลากัดครับผม ปลาโดดกัด งับบ่อยู่ครับผม โอ้ยได้แต่ใบไม้มาครับอันนี้ กัดบ่ถือครับผม กัดบ่ถือตะขอ โอ้ยเสียดายนะครับเนาะ กัดลองมาอีกจักรอบครับผม ครับผม สำหรับ หลังจากที่ปลากัดแล้วหลุดไปเลยนะครับเนาะหลุดไปแล้วมันก็เงียบครับผม แต่ตอนนี้ก็ เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วครับผมเดี๋ยวผมก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับเนาะ ก็สำหรับผลประกอบการวันนี้ก็ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งครับผม อย่างใดก็มารวมผลประกอบการที่หลังนะครับ โอ้ยปลากัดครับผม โอ้ยปลาพุ่งออกมากัดเลยครับผมกัดบ่อยู่ โอ้ยเสียดายครับผมงับถึกใบพัดบ่ได้ถึกตะขอครับผม โอ้ยเสียดายครับผม ผมจะลองเปลี่ยนเหยื่อใหม่นะครับเนาะใบพัดมันอยู่ไกลกับอันตะขอครับผม ปลามันวืดมันงับบ่ถึกครับผม โอ้ยสุดยอดนะครับ โอ้กัดบ่ถือครับผม ไปเรื่องหน้านี่ครับผม มีโตครับ กัดบ่ถือ ไม่ครับผมต้องได้โตนะ อืม กัด กัดอยู่ตอนหนาครับ ปล่อยสายแล้ววัดวัดบ่ถือครับผม ไก่บ่แตกข้างหนึ่ง ลองเบิ่งจะเบิ่งนะครับนะ ถ้าปลาบ่ทันได้บอบซ้ำก็อาจสิกัดอยู่ครับผม ครับผมสำหรับตอนนี้ก็เป็น เวลาหกโมงกว่าจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะ เก็บของกลับบ้านแล้วครับผมสำหรับผมประกอบการวันนี้ก็ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งนะครับนะ ได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งแต่ตัวนี้ผมก็จะปล่อยกลับขึ้นไปคือเก่าครับผมครับ ผมก็จะปล่อยลงไปนะครับนะ ท่านใดก็ฝาก ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องมานาลี ชาแนลนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจจะได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้มานาลี ชาแนลขอลาไปก่อนนะครับเนาะมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ